เดี๋ยวมีคนก็ถือว่าหลังบ้านไฟไหม้อีก
เราหนึ่งสงสัยอยู่ดิ
คักกว่าลุงอุเลียต้มหม้อไหม้มื้อนั้น
โอ้อันนี้เป็นผู้ประสบภัยจนเสียตาแล้วผู้ประสบภัย
ชื่อเขาอยู่เลย
นี่นะถุงใส่พอดี
เอาเลย
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
รายการหน่อยคนตบหัวน่ะ
เป็นเวลาเดี๋ยวก็จะกลับไม่ได้กินดอกจะกลับมือไม่ได้กินดอก
ไอ้สัญญาตบหัวมันเหมือนขาก็สิตายเลย
ตบทีเดียวน็อกเลยว่ะ
นอกปิ่นปัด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 แต่ก็บ่ตาย เจอพี่ชายเป็นแท่งหัวใจ คือถือว่าเขาหัวใจเต็มที่อะ
เป็นเราไก่ลุงคนไป จุ่มรถไปเลยล่ะ เอาถุงผ้าไปแล้วได้มาแต่บอกมาใส่แต่บอก